ก็อยู่ในรถอะ เขานอน ดูเล่น
ครับผม ก็มาพบกันรอบที่สบาย รอบแปดนะครับ กับทีมช็อปเปอร์นะครับมาจาก จังหวัดพิษณุโลกนะครับ กับน้อง ออฟ
พี่จุ๋มคู่ใครอ่ะ
ป๊อกชุมแพนะครับ 5-0
รอบนี้เหลือกี่ทีมพี่กุ้งเนี่ย ไม่รอบนี้16แล้วเหรอ
พิษณุโลกนะครับ เป้าออกไปนะครับ
สเปอร์โว้แม่นมากครับ
0-0นะครับเป้าออกสอง
นักเปตองมาจากภูธรพิษณุโลกว่างั้นครับ ทีมช็อปเปอร์ พ่อลูกพ่อลูก จะสู้กับน้องเอน้องโอมครับ ตัวเยาวชนทีมชาติ
ไม่ใช่ครับ
จะสู้กันได้บอ กับป๊อกเศร้าจุดฟุด
ที่คุณศรีประสิทธิ์ครับแบงค์ไม่ใช่ทีมชาติครับ
เจอพี่เอจริงๆเหรอ
เดี๋ยวก็เป็นครับพี่ให้ขยันซ้อมขยันซ้อมไป
ใช่หนูก็สนามห้า ไม่เจอได้ไหม
เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติด พรสวรรค์มีขนาด เล่นสองหัวไม่มีใครได้แต้ม จันออก มาแล้วครับ นี่กล้องพอลงทางนี้ทำไมมันมืดวะ อ้าวดูครับ เล่นกันสองลังไม่มีใครได้แต้มนะครับ จันออก มาแล้วครับ อะ <laughs> ลุ้นด้วยจันออก
ดูใหม่ก็ได้
อันนี้ต้องพิชิต
โอ้ เข้าเปตองดีมันดึงเป็นลูกดีอย่างเลยมันเล่นแบบนี้ เดี๋ยวน้องอาจจะตีครับ
ออฟครับผม
บ๊อบ เรียง
น้องออฟครับคู่พ่อลูก ออฟกับออส
คู่พ่อลูก ชอปเปอร์ <laughs> ทีมชอปเปอร์ออฟ
หนูเข้าใจ
กับออสคู่พ่อลูก
อาชีพไงหนูก็เข้าใจว่าหนูเล่นสอง
บ๊อบ โอ้ย
หนูเข้าใจผิดมาตลอด ขอโทษ
รอบเมื่อกี้ก็รู้สึกจะเข้าใจผิดนะสนาม
ดูต่อครับตีอีกลูกหนึ่งแกนออกแกนบิน ไม่บิน
ไม่ตาย
<laughs> ปอกก็หลุด <laughs> แต่ลูกได้เปรียบครับ <laughs> เหลือลูก4-1ลูก 4-2ลูก ในมือ น้องโอมจะไล่เลย บึ้ม อุ้ยจอด จอดสวยมาก มาอีกละ มาอีกลูกละ เดี๋ยวพอดีคำ เดี๋ยวพอดีคำครับ มันไม่แน่น น้องโอมตีลูกนี้ครับ สลับด็อก เจีย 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 พอมืออยู่นะครับ พอป๊อกเหลืออีกลูกนึง ปั๊บ โอ้โห ตกเป็นรองนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ตกเป็นรองนะครับ
ป๊อกแดงตีไม่มีครับตีไม่โดนครับ
อ้าว <laughs> ปกติหลุดครับ <laughs> ทีมชัปโป้ได้1จะเข้าเอา2นะครับ
ไม้แรก
ตอนนี้2แต้ม
ของทีมช็อปเปอร์ เอาครับติดไม่ได้ครับลูกเปตองตรงๆครับ
ลุยต่อครับ
อืม ตรงนี้ทำการตี
ดูน้องโอมตีลูกนี้นะครับ ดูจากด้านหลัง
ดูมวยคู่เอก
ป๊อก
ตีผ่านเกมไปได้ครับ
เอาคู่นางเอกก็ได้
ตอนนี้สกอร์ครับทีมช็อปเปอร์นำทีมเมย่าไป
ตกไปแล้ว
2-0ครับ
นั่นแหละ
นี้ ป๊อก
คนที่เจอโคตรโหดอะตีแมงคุณชิด
เข้าไป เป็นโซนห่าง บิ๊กออสพิษณุโลกครับ
อันนี้ตัดเข้าชิงใช่ไหมพี่
ไม่แน่ใจนะ
เพราะว่าอีกทีมเขาเจอกันเองเขาไม่แข่ง ทั่วไปชายก็เลยแข่งทีมเดียว ทีมนี้ก็
ดูครับ น้องโอม
น้องออมจะ โซโล่เข้าหาแก่นครับ
หาแก่นครับ
อ้าวพี่ก็เข้าดีอยู่โอ้ ไม่เคยเห็นเล่นทีถึงว่าเล่นอยู่ต่างจังหวัด
ตีไปนี้ครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ถ้าอยู่แถวนี้สนุกเล่นเลย
ไม่มาเล่น
โอ้โห ลอยแบบเต็มๆเลยขาดจอดอย่างเดียวครับ
น้องออฟเข้าสอนเข้าไปครับ ออฟ
จุ๊บ น้องมันดึงลูกอยู่ดีจังเลย
เข้าได้ดีเลย
สนามอิงแห้งนะเนี่ย ป๊อกตกเป็นรองลูกละ
บล็อกชุมแพรับสองไปนี้ครับ
ชัดป๊อก
บล็อกสายดารานะครับ สายดาราครับ บล็อกชุมแพสายดาราครับ วันนี้น้องออฟจะเข้าไปโซนไปนะครับ
อื้อหือ
ล่างที่วิ่งครับเอาละมาดูลูกนี้ ป๊อก
ร่อยไหม
ชุมแพสายดาราครับ
อร่อยออกเปรี้ยวแบบนึง
ใช่
อื้อหือ
ไว้ในสนามครับ
อะไรไลฟ์สดแล้วอะไรร้องอืออืออือ
น้องออฟ เข้า
ไลฟ์สด
ภาคยังไงเนี่ย
แรกใบนี้นะครับ ใบเดียวที่น้องออฟครับ
เนี่ยน้องหลุดลูกสุดท้ายครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
วันที่3เหรอ
ว่าอย่างนั้นนะ
คนยังไม่มาจากเที่ยว
ไม่รู้ เขาจะมาหรือไม่มากันเราก็ไม่รู้
คนไม่มายังไม่มาจากเที่ยวเชื่อเถอะหลงเลง
รับแค่19 ทีมนะเต็มแล้วปิดเลย
ไปย่างเนื้อกับพี่ติ๋วนัดกันแล้ว
เหรอ
พี่ติ๋วตำส้มตำกับพี่เหมียว
มาดูต่อครับ
ใครเจอใครพี่ชายเจอพี่เดียวเหรอ
ออฟเข้าพิษณุโลกเข้ามาตีครับ
บึ้ม
ท้าในสนาม
ดูน้องโอมตีครับ โอ้ จอดอีกแล้ว
ลอย
แม่นอยู่นะจากจังหวัดครับนักเปตอง มาจากตจวครับ ก็เข้ามา
เข้าสนามครับ เข้า เหนียวครับเข้า
3ใครชนะมาเอา50 บาท ตั้งกันหน่อย
ดูน้องเขาตีอีกลูกหนึ่งครับ ออฟ
แน่แน่
พิษณุโลก
ไม่เอา
ตุ้ม เต็มเม็ดเลย
รับกรรมการด้วน2 ใน 3เกมเด็ดอ่ะแอนออกไม่เสียแต้มอ่ะ
เข้ามาโอ้โหโยนหนีตีนะครับไม่ใช่เขาเข้าไม่ได้นั่นไงก็เปลี่ยนแผนเข้าแล้ว เขาได้เปรียบลูก <laughs> เปลี่ยนแผนไม่ตีแล้วครับอีกฝั่งหนึ่ง มาครับ ให้น้องโอมไล่ครับตอนนี้ ดูน้องโอมอย่าตีนะครับ เขาจะอ่านตี follow เอาลูกตีเข้าหาแก่นนะครับไม่ฮะ ไม่ follow เข้ามา ดูต่อครับมันทักทายครับ ลุงเขาก็เอาแค่เปลี่ยนเขาได้เปรียบลูกอยู่ลูกหนึ่งนะครับ เนี่ยเพราะว่าป๊อกโยนหลุดโซนไปหน่อยหนึ่ง น้องโอมจะเข้านะครับก็คือมาแรงแท้ อ้าวเปลี่ยนอยู่ละมั้ง เปลี่ยนแบบชู้เฉียดครับ น้องมันคงกะเอาลูกมาเบียดลูกบนไว้ ดูนะเขาจะตีนะครับทีนี้ นะออสนะออสพิษณุโลกอ่ะ อ๋อเข้าอ่ะลูกได้เปรียบลูกได้เปรียบ มา ดูต่อครับดูต่อ ดูต่อ
ผู้หญิงไม่มีคู่กับ13ได้ป่ะ ผู้หญิงไม่มีคู่กับเด็ก13ได้ป่ะ เนี่ยที่สอง
ช็อปเปอร์นะครับ
โอ้ยไม่เป็นเลย ตัดไม่ทันแล้ว เกมจะบอกเลย200นะจริง
โง่ไง
3-2ครับ 3-2 3-2
เราไปซื้อเนื้อได้เลยนะตีนะ
กินได้ยันพรุ่งนี้
มาเปล่าวันเสาร์อ่ะ เอานี้ป่ะ มาดิ
เอาพี่ตีชื่อทีมอะไรเนี่ย
เสียตี ไม่เอา มิกซี่
โอ้เข้าดีมากเลยลูกนี้
เออ
ลูกเหล็กจากภูทรครับ เข้าเหยียบเมืองหลวงในช่วง ใกล้ปีใหม่ บึ้มวู้ สลับดอกแล้วครับน้องโอมตีลูกนี้ สุดยอด
อาศัยมือตีอย่างเดียว อะไรเนี่ยเปลี่ยนไปเลยมั้ยยัง
น้องเขาก็เปลี่ยนอยู่แล้วครับ
แหมพอเถอะพี่กิ๊ฟ หนูแค่สอง
ประสิทธิ์ไล่ใครอยู่แล้วมึง ได้น้องโอม น้องโอมนี่อันนี้ไลน์อันนี้คลิป
เปลี่ยนพี่กุ้ง
ทำไมมันเสียงซ่าอย่างนี้ ทำไมมันเสียงซ่าอย่างนี้ เสียงซ่า
เปลี่ยน
โอ้โห แก่นบินเข้าดีเกินครับลูกนี้ สุดยอดสุดยอด แก่นบินเข้าดีเกิน
เข้ามาให้ตัดก่อนดีกว่าตัดก่อน
ดูต่อครับ
มันยูเทิร์นมาทียูเทิร์นมารอบนึง ไม่งั้นอยู่ไม่ถึงเปิดไฟเลย
แต้มสูสีนะครับเนี่ย
นี่ตัดเข้าแปดแล้วถ้าเกิด
มาพี่น้องดูเปตอง น่าจะเข้ามาครับ
อย่างเงี้ยดีออกคู่ไปเลย
คู่ไปเลย
ไหลมาโอ้เข้าดีเข้าดีน้องโอมได้ฟาดแล้วครับ
จะได้หมดปัญหาไปสักที
จะให้ดูลูกตีเปตอง
ว่าจะถูกหรือเปล่า
ดาวลุ่งดาวลุ่งครับ น้องโอมเตรียมลอยลูกมาบึ้ม เต็มสตรีมนะครับ
นี่ถ้าอย่างนี้
เราเหลือใบเดียวพี่เราเหลือสองใบ
หนาเข้ามาอีกลูก
ยังไงเราเข้าไปตัดไปก่อน
เอาแค่เปลี่ยนนะมั้ง น่าจะเปลี่ยน เพราะว่าน้องเขาบอกไม่เปลี่ยนครับน้าเขาเข้าไม่เปลี่ยนครับเมื่อสักครู่ โอ้สองเราพระเจ้า เฮ้ยดูน้องโอมตีอีกลูกนะครับ เตรียมตัวครับดูน้องโอมตี ซัดบึ้มวู้จอดครับ
และ12นะครับ
จอดสวยมากลูกนี้ น้องโอมตีจอดสวยมาก
อยู่ที่เอสแต่เขาเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอะไรทีเนี้ย
น้องเราจะสลับดอกนะครับ
แต่ทีเนี้ย
ออสครับออฟลูกนาออสตีโดนครับ นี่ครับ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ดูน้องโอมจะไล่ตีเลยครับลูกนี้
อยู่ที่เอสแต่ทีเนี้ยไม่ เอสทำอะไรไม่ได้
ซัดบึ้มวู้จอดอีกแล้วครับ
คะแนนในสนาม
จอดนิ่มมากเลย
ยาก
น้องเขาก็จะสลับดอกนะครับ
โลก สามรอบ
ตอนนี้ลูกเสียเปรียบนะครับทีม ชอปเปอร์
บ้า
ไอ้บึ้มวู้จอดเหมือนกันครับ เป็นลูกเข้าได้อีกลูกหนึ่งนะครับ
ต้องตัด
หนีเราไปบังหน้าตาย
ตีเหมือนกันครับ อ้าวเจียหวานครับเจียหวาน ตีอีกลูกหนึ่งครับ บ๊อบ ผ่านแล้ว
เข้ามา นะครับ
เข้ามาครับ
หมอมึงเดินมาหน้าเซเว่น หน่อย
<sighs> น้องเขาจะตีอีกลูกหนึ่งครับ
เอามามันลำบากนะแต่ถ้ามึงเดินไปเรียนที่เซเว่นได้เลย
ซัด ปั้ง ได้หนึ่งแต้มนะครับ
ต้องเดินไปเรียนที่เซเว่น
ทีไปสองลูกนี้ไม่ตาย
เอามามันลำบาก
โทรศัพท์เข้าตลอดเลยหลุดอย่างเดียวเลย
สวัสดีทุกท่าน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ท่าน
ทีมเราจะดู
มาดูต่อครับ
อย่างวะ
เอาให้ซอย6/1ไปสัน
6/1 6/1ก็ให้แล้ว
อ๋อมันคือโทษน้ำแข็งกัน
ก็ได้อีก
เดี๋ยวมึงเด้อเดี๋ยวจะถามบ้านเลขที่เขา
เข้ากล้องนะ ไม่เข้ากล้องนะ
เข้าอยู่ <laughs> ช่างมัน เข้ากล้องก็ปิดเสียงไว้ มาดูต่อครับดูต่อ
นี่ผมไม่ดี เขาแค่โดนโอเคแล้ว เอ้ยเลี้ยวมาอีกแล้ว
ฟอกเข้าครับ โอ้ยเข้าเปตองขั้นเทพครับ
เออ มีเบอร์ไหมครับ
เข้าเปตองลูกนี้สุดยอดมาก เข้าไปแท็กลูกเขาออกเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไฟมันตก
ไฟอะไรนะไฟตก นึกว่าไฟจะช็อต น้องก็ตีครับ ไม่ออกจันไม่ออก ตามเจ็บแต้มแล้วครับทีเนี้ย ไร้ทีมชาติครับโนเนมไม่ไร้ครับ
นะครับเข้ามารับชมนะครับ
อ๋อ ฮัลโหลครับ
ไอ้ควายก็บอกเร็ว67
อ๋อผมบอกน้องมันไปแล้วอยู่หน้าหอพระนั่นแหละครับ
มันมีสองบรรทัดอะ
มันคนละหลังมึงถามมันแล้ว ผมก็นึกว่าหลังเดียวกัน ครับครับบอกเขาแล้ว
เตรียมตกใส่ปีก
โอ้ ร้ายกาจมากเห็นพอลิบหลีน้องมันก็ตีได้ว่ะเฮ้ย
ยกแบบเนี้ย
ลูกเมื่อสักครู่นี้ตียากอยู่นะครับเปตอง ถ้าลอยต่ำก็โดนลูกตัวเองไปเลยแต่ลอยข้ามไปได้ แล้วก็ลูกแรกก็แทงออกจากกันได้เอาไฟตกอีกแล้ว ดูเปตองต่อครับพี่น้อง ทีมช็อปเปอร์จากพิษณุโลกทีมพ่อลูกครับ ออสออฟ จากพิษณุโลกจากภูทร เพิ่งจะเห็นหน้าเล่นครั้งแรกนะ ฝีมือไม่ได้ธรรมดานะครับนำทีมกม 4 7-2ด้วยตอนนี้ จะให้ดูน้องโอมตีครับลูกนี้
ยืนโยนแต่ไม่ต้องนี้มัน
บึ้มโอ้ยขนาดโอมก็ไม่ค่อยผิดนะครับเนี่ย
ลูกเข้าประมาณนี้ เนี่ยให้เข้าอยู่ประมาณนี้
ตีต่อสามใบก็ไม่แพ้แล้วแค่นี้ไหม
ดูลงจะเข้าครับ
ใช่เหรอ
ดูต่อครับดูต่อ มันจะเข้ามา จะอ้อมอ้อมได้จริงๆครับเปลี่ยนนิดๆนะเท่าที่ผมดู
ก็
ไม่เปลี่ยนครับน้องบอกไม่เปลี่ยน ต้องมาช่วยเอาสองแล้วนะครับตอนนี้
นี่เลยไม่ต้องกลัวออกนะ มาเลย
สอง
เชือกเส้นใหญ่เนี่ย
ไม่สองครับ
เชือกมันเส้นใหญ่
นี่ดูน้องโอมตีครับตอนนี้ เตรียมจัดท่าจัดทางเข้าวงนะครับ น้องโอมจะฟาดนะ
เปลี่ยน ไหม
ซัดปั้ง สมบูรณ์แบบ
ยังไม่เปลี่ยน
โดนอีกใบหนึ่งเสียสองครับผม
ยังไม่เปลี่ยนลูกยังไม่เปลี่ยน ทำไมยัง
โดนอีกใบหนึ่งเสียสองไม่เกินนี้
กล้อง
จ้างลบคลิปหน่อยสองคนนะเท่าไหร่
เลิกไลฟ์เลยครับเลิกไลฟ์เลยลบคลิปเลย
เหมือนฟีฟ่าลูกพี่หลานพี่
ได้ไหนไหมมันไม่ออกหรอกไม่ต้องกลัวออก
เมื่อก่อนเนี้ย มันจะเรียกให้ผมไป ถ่ายถ้ามันแพ้มันให้ลบคลิป มันจริงนะมันเด็กไง
พี่ว่าเปาอยู่แถวนี้
ดูน้องเขาจะเข้าหรือตี เหมือนจะลังเลว่าจะตีหรือเข้านะฮะ
ไม่เล่นครับ
ใช่หนัก
พิษณุโลกนำ 7-2 ว่างั้น
ออกตังค์ให้ได้ไหมกรอกไม่เป็นไร กรอกเดี๋ยวกล้องกรอกให้
มาดูนะครับน้องเขาจะตีหรือจะเข้า ดูจัดท่านี้ผมว่าตีแน่นอนนะตีรับสอง
เดี๋ยวกรอกให้ออกตังค์ด้วยนะบุรี
ไม่กล้องตีก็ได้กรอกก็ได้แต่ออกตังค์ให้ได้ไหม
ดูนะครับ เตรียมตัวเตรียมตัว
บอกวันนี้ทั้งวันเลยตีช็อตตีลั่นเหรอ
ทอดแม่งอยู่นั่น
ออฟจากพิษณุโลกครับตี
ยังครับยังครับ
เฮ้ยตีโดนได้แต้มเลยนะโว้ถ้าตีโดนก็เสียแต้มเลยนะถ้าตบกระบาล
ตีบิดเหมือนกันนะครับ
อ้าว
ไม่ครับอ๋อต้องลูกนี้เข้าอ่ะไม่โดนครับ
ดีไอ้ป๊อกตีสองที ดี ขอร้องไอ้ป๊อกตีเถอะไอ้เหี้ย
<laughs> ดูปอกจะเข้าเจ็บแต้มนะครับ
สีกับต้องลุกไปเนี่ย
ได้หนึ่งแล้วครับ
ใครตีอ่ะ
มีไวอาก้าไหมล่ะ
เสียตีตรงๆนี่
มีไวอาก้าไหมจะให้ลุกอ่ะ ตอนนี้ไม่มีไวอาก้าไม่ลุกแล้ว
เข้ามาแต้มสองครับโอ้โห
นิดนึงจะท่วมอะไรนิดนึง
<laughs>
ลูกลอยมาก็จะออกเชือกก่อนแล้วเนี่ยลูกมันออกเชือกก่อนแล้วโดนเปล่าวะเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนลูกโดนลูก
มันออกเชือกก่อนแล้วโดน
ครับเข้ามาแต้ม 3โอ
เฮ้ยลุงลูกจุดตกข้างในเชือก
โอ้
ย
เล่นนอกในป่ะล่ะเล่นนอกในป่ะ
เค
3แต้มน้องโอมยังเหลืออยู่ลูกหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวผมจะจัดเปตองให้ดิ
ถ้าเข้าได้4ก็จะไล่มาเป็น6-7 นี่ว่าไม่แน่
แม่ง20 เมตร
ไม่น่าตก
แล้วเวลานี่ใช้ตีเอาแล้ว
ดูลูกเข้าน้องโอมบ้างครับ
ว่างความกว้างแล้วเราใช้ตีเอาไง คนละ20ลูกละ20ใครเล่น3ลูก
ได้6เลย
นะ
ได้6แต้มก็เท่าเลยอ่ะแซงเลยครับ
ปึ๊บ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 โอ้โหเปลี่ยนเลย
โอ้โหยังจะไปแวะเขาเนาะ
เดี๋ยวน้องเขาเคาะดึงอยู่นะฮะ
อย่าซ้อมเยอะแก่แล้วเดี๋ยวไม่มีแรง อย่าซ้อมเยอะ
มาตบปากดีกว่า
ถ้าได้6ก็จะแซงเป็น8-7
ขอโทษพี่อะไรพี่ ผมขยับน้ำเรียนเป็นปกตินะพี่ นี้พี่ป๊อปเข้าไปคุมโซนแล้ว
อย่าฝืนพี่ขอร้อง ไกลๆไปของพี่โป้เขา
ดูครับ โอ้ยคู่